แลกเงินล้านด้วยน้ำตา ขุมทรัพย์มหาศาลน้องมะลิ พาขวัญ อายุ 7 ขวบหาเงินเองได้ ค่าตัวไม่ธรรมดา แซงหน้ารุ่นพี่ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาตัวน้อยที่นับวันยิ่งทั้งสวยและเก่งกว่าเดิมมากๆ สำหรับน้องมะลิ พาขวัญ ลูกสาวคนสวยของแม่โบและพ่อปอ ที่ตอนนี้เธอเองได้ขึ้นแท่นนางเอกละครเต็มตัวแล้ว ประเดิมละครเรื่องแรก ผู้กำกับถึงเอ่ยปากชมมะลิอนาคตไกล เพราะนอกจากอินเนอร์การแสดงที่ไม่ธรรมดาแล้ว มะลิสามารถทำงานและรับผิดชอบบทของตัวเองได้ดีโดยแม่โบแวนด้าไม่ได้มาคุมที่กองเลย ซึ่งมะลิมีใจที่อยากทำงานละครอยู่แล้ว ก็สู้ไม่ถอย แม้จะแอบกังวลเรื่องบทเล็กน้อย แต่ทันทีที่ผู้กำกับบีฟเรื่องอารมณ์ อินเนอร์ต่างๆ โดยเฉพาะซีนเศร้า ซึ้ง มะลิถึงกับน้ำตาคลอก่อนถ่ายจริง แต่ฉากไหนที่ต้องการพลังแห่งความสดใส ออร่าความน่ารักของมะลิก็เปล่งประกายชัดเจนโดยบทหลักของมะลิจะแสดงกับเบิร์ดพันเอกวันชนะสวัสดี ที่แสดงเป็นนายพลสรายุทธพิชัย หรือคุณพ่อนายพลของชมพู่ จะมีทั้งซีนที่น่ารักอบอุ่นและดราม่า ซึ่งมะลิก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างดี ชนิดน้ำตาไหลเป็นเม็ด แบบสั่งได้เลยทีเดียว เห็นความทุ่มเทของซุปตาตัวน้อยคนนี้แล้ว เรียกว่าน้ำตาแต่ละหยดที่น้องมะลิเสียไปให้กับงานละครนั้น เรียกว่าเป็นค่าตัวมหาศาลที่ทำให้หนูน้อยคนนี้สามารถใช้คำว่าหาเงินเองได้ด้วยความสามารถในวัยเพียง 8 ขวบนั่นเอง ส่วนเรื่องค่าตัวของน้องมะลินั้น ถ้าออกรายการต่างๆ งานโฆษณากับคุณแม่ตั้งแต่เล็ก ค่าตัวก็ไม่เบาเลย เริ่มต้นที่ 200,000 บาท แถมแม่โบเองก็ทั้งสวยและเก่งมากๆสำหรับสาวโบแวนด้านอกจากเลี้ยงดูน้องมะลิ พาขวัญสหวงศ์ลูกสาวสุดที่รักของหนุ่มปอทฤษฎี สามีผู้ล่วงลับ และหนุ่มออโต้การโสพล ลูกชายคนโตกับอดีตสามีคนก่อน ล่าสุดคุณแม่สตรองคนนี้ให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง ด้วยการถอยรถหรูป้ายแดง โดยโพสต์คลิปพร้อมข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วแวนด้า ลุยต่อ จะซื้ออะไรก็เงินแม่ที่หาเองเก็บเองเนอะ ส่วนเงินลูกกับเงินพ่อเขายังคงอยู่ครบทุกบาทนะจ๊ะ เผื่อบางคนจะสงสัย ขอบคุณอาชีพหลักที่รักมากนะคะและเมื่อปลายปีที่แล้ว เธอก็ได้ซื้อรถหรูคันใหม่อีกคัน โดยแม่โบควักกระเป๋าถอยรถหรูป้ายแดงยี่ห้อดังอย่าง Porsche รุ่น Panamera 4S ราคาเริ่มต้นประมาณ 8 ล้านบาท มาเป็นรางวัลให้กับการทำงานหนัก และยังสานฝันตัวเองได้สำเร็จอีกด้วย งานนี้ก็มีแฟนๆเราเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับแม่โบกันเป็นจำนวนมากพร้อมบอกว่าสวยรวยเก่งจริงๆ รถหรูเหมาะกับแม่โบมาก และยังบอกอีกว่าแบบนี้น้องมะลิต้องได้มาเป็นตุ๊กตาหน้ารถของคุณแม่คนสวยแล้ว เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังร่ำรวยมากๆ ทั้งแม่และลูกจริงๆ สำหรับน้องมะลินั้นต้องบอกเลยว่ากว่าเธอจะเติบโตมาได้นั้น เธอได้รับการอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูจากแม่โบที่ดีมากๆ แถมยังไม่เคยให้ลูกสาวคนสวยรู้สึกขาดสิ่งใดแม้แต่น้อย แม้จะเจอกับกระแสข่าวหรือเรื่องราวอะไรมากมาย แต่เธอสามารถปกป้องและให้ความรักกับน้องมะลิได้เป็นอย่างดี ขอชื่นชมจริงๆ